สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Esan Zap ก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคย เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อความข่าวกันค่ะ ชิมช้อปใช้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหรือเปล่า สมาคมค้าปลีกผนึกบิ๊กเนมกระตุ้นภาครัฐจัดชิมช้อปใช้อีกครั้งหวังกระตุ้นกำลังซื้อคนไทยกลับมาคึกคักหลังพิษโควิด สิบเก้า จะมีโอกาสได้ชิมช้อปใช้อีกรอบหรือเปล่า มาฟังข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap ทุกคนนะคะ วันนี้คาบข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วค่ะสำหรับดันชิมช้อปใช้ปลุกกำลังซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะได้รับกลับมาอีกครั้งหรือเปล่า เรามาลุ้นกันค่ะผู้สื่อข่าวรายงานล่าสุดนะคะ สมาคมค้าปลีกดันชิมช้อปใช้ปลุกกำลังซื้ออีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่โควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้มีกำลังซื้อลดลง ผู้ประกอบการยอดขายหดคนตกงานภาค ภาคการผลิตทรุด จึงเสนอให้รัฐบาลดันชิมช้อปใช้ปลุกกำลังซื้อกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ความสำเร็จจากโครงการกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศที่ผ่านมานะคะช็อปช่วยชาติที่ต่อเนื่องมา สี่ ปีก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเป็นชิมช้อปใช้นะคะ หรือเราเรียกว่าชิมช้อปใช้ที่หลายๆคนลงทะเบียนผ่านไปแล้วนะคะ ในปีที่ผ่านมามีเงินหมุนเวียนเกือบ หนึ่งแสนล้านบาท ทำให้ผู้ประกอบการค้าปลีกคาดหวังว่าจะให้รัฐบาลไฟเขียวจัดโครงการชิมช้อปใช้อีกครั้งหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงนะคะ ทำให้เกิดภาวะสุญญากาศทุกธุรกิจต้องหยุดชะงัก รวมไปถึงอุตสาหกรรมต้องหยุดชะงักเช่นกันค่ะ ส่งผลกระทบหนักต่อผู้ประกอบการรวมถึงผู้บริโภคที่ขาดความมั่นใจในการเลือกที่จะกำหนดไกในส่วนของการใช้เงินสดในมือด้วยนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชม นายพัฒนาสุธีรกุลชัยผู้อำนวยการสมาคมค้าปลีกประเทศไทยนะคะ เปิดเผยว่าสมาคมมุ่งหวังให้ทางรัฐบาลจัดทำโครงการชิมช้อปใช้ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายของผู้บริโภคในประเทศโดยเฉพาะกลุ่ม นอนฟู้ด นะคะ กลุ่มสินค้าที่ไม่ใช่อาหารเช่นรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าแฟชั่นเพราะที่ผ่านมาผู้ประกอบการในกลุ่มต่างๆเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากพิษของโควิด สิบเก้า ทั้งนั้น ทำให้โรงงานหลายแห่งไม่สามารถผลิตเพื่อที่จะทำการส่งออกได้ ต้องลดกำลังการผลิตเหลือจำหน่ายเฉพาะในประเทศเท่านั้น ซึ่งก็ขายไม่ดีเพราะห้างร้านร้านค้าหลายแห่งนะคะ ต้องปิดบริการชั่วคราว จึงต้องลดต้นทุนแล้วก็ปลดคนงานออกค่ะ ทำให้คนตกงานด้วยนะคะขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ยังไม่กลับมาจึงควรมีการกระตุ้นกำลังซื้อผู้บริโภคในประเทศให้เกิดการจับจ่ายอีกครั้ง เพื่อจะได้เกิดการหมุนเวียนของเงินในภาครัฐต่างๆ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ สมาคม พร้อมผนึกกำลังสภาหอการค้าแล้วก็สภาอุตสาหกรรมในการผลักดันให้เกิดโครงการอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็นำเสนอต่องานหน่วยงานที่กำกับดูแลอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่สมาคมค้าปลีกไทยนะคะนำโดยผู้ประกอบการการค้าปลีกรายใหญ่ได้พบปะแลกเปลี่ยนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศซึ่งหนึ่งในแผนงานที่สำคัญคือการเสนอให้จัดแคมเปญเพื่อจับจ่ายและก็การบริโภคในประเทศผ่านมาสองโครงการก็คือช็อปช่วยชาติชิมช็อปใช้และไทยเที่ยวไทยไทยช็อปไทยนั้นนะคะพบว่าโครงการด้านการท่องเที่ยวเริ่มเดินหน้าอย่างเป็นรูปธรรมเรียบร้อยแล้วขณะที่ช็อปช่วยชาติหรือว่าชิมช็อปใช้กลับยังไม่ได้รับการสานต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งทางสมาคมผู้ค้าปลีกไทยแล้วก็ผู้ประกอบการค้าปลีกรายใหญ่น่ะจึงเดินหน้าผลักดันเพื่อปลุกกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศให้กลับมาอีกครั้งค่ะและในขณะเดียวกันนะคะก็อยากจะนำเสนอให้ภาครัฐเชื่อมโยนแคมเปญกระตุ้นการจับจ่ายร่วมกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในศูนย์การค้าหรือว่าทางห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าประชารัฐที่ร่วมรายการนะคะให้อยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกันกับการท่องเที่ยวด้วยอาจเป็นช่วงเดือนสิงหาคมวันแม่แห่งชาติหรือเดือนตุลาคมก็เป็นได้ค่ะที่มีวันหยุดหลายวันซึ่งในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนั่นก็คือช่วงไฮซีซั่นนะคะซึ่งเอื้อต่อการตัดสินใจซื้อและก็การท่องเที่ยวในประเทศมากที่สุดทั้งนี้จากการเข้าร่วมโครงการครั้งก่อนบริษัทได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็มีการจับจ่ายใช้สอยอย่างดีมากมีลูกค้าอุดหนุนเข้ามาหมุนเวียนเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่ก็คือความคิดเห็นจากทางผู้ประกอบการที่เสนอเข้ามาแต่ว่าในการนี้เชื่อว่าโครงการชิมช็อปใช้จะช่วยผลักดันให้คนเชื่อมั่นแล้วก็กล้าจับจ่ายใช้เงินมากขึ้นหากได้ในสิ่งที่คุ้มค่าขณะเดียวกันก็ช่วยร้านค้าให้มียอดขายเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าในกลุ่มของแฟชั่นนะคะซึ่งได้รับผลกระทบต่อยอดขายที่มีลดลงมากยิ่งขึ้นในช่วงของโควิดนะคะชิมช็อปใช้ในครั้งนี้ควรจะเพิ่มวงเงินการซื้อสินค้าหรือลดหย่อนภาษีหรือว่า support ในเรื่องของเงินให้มากขึ้นนะคะรวมทั้งขยายเวลาในการออกไปในส่วนของชิมช็อปใช้ไปจนถึงที่สิ้นปีก็ได้ค่ะเชื่อว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจผู้บริโภคระดับกลางให้ออกมาจับจ่ายใช้สอยสินค้ามากขึ้นอันนี้ก็คือความคิดเห็นในส่วนของทางผู้ประกอบการแล้วก็นำเสนอในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีสานแซ่บก็นำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมหวังว่า หากเรามีโอกาสอีกครั้งนะคะ ก็อาจจะได้กลับมาใช้ในส่วนของโครงการชิมช้อปใช้อีกครั้งหนึ่ง ประชาชนทุกคนจะมีโอกาสลงทะเบียนในส่วนของชิมช้อปใช้อีกครั้งหรือเปล่า เราต้องมารอลุ้นกัน แล้วก็รอติดตามข้อมูลข่าวสารว่าทางรัฐบาลจะมีนโยบายออกมาแบบไหนสำหรับโครงการนี้นะคะ วันนี้ Esan zap ก็คาบข่าวข้อมูลข่าวสารในส่วนของความคืบหน้าโครงการชิมช้อปใช้มาฝากคุณผู้ชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan zap ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ